กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat นะครับ กับเกม Tree of Savior ครับผมวันนี้ผมก็มารีวิวบิวอีกเช่นเดิมนะครับ โดยบิวคราวนี้ครับผมก็เป็นบิวยอดนิยมอีกทีครับผมก็คือบิว Miko ครับ Miko นะครับผมมันเป็นอาชีพแค่ sup นะครับผมมันจะมาอาชีพเสริมเพื่ออาชีพเสริม มันเป็นอาชีพสายที่จะเสริมอาชีพอื่นให้แข็งแกร่งขึ้นครับ ดังนั้นผมเลยมาแนะนำบิวนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากเป็น Miko นะครับผมแล้วก็อยากเป็นยังไงให้ Miko มันโหดๆนะครับผมเป็นสายหลักเลยเนี่ยก็จะมาแนะนำบิวนี้มานะครับผมซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่า Miko เนี่ยเป็นตัวละครคลาสสิกที่หลาย ๆ ท่านนะครับผมอยากเป็นมากครับผมและก็ต้องเป็นเพศหญิงด้วยนะครับถ้าเกิดใครเล่นเพศชายมาสตาร์ทนะครับผมก็ต้องไปหา Oracle ครับรบกวนให้เขาไปช่วยตัดให้หน่อยนะครับผมถ้าเกิดตัดเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็พอเป็น Miko เสร็จปุ๊บเนี่ยอยากจะกลับไปเป็นผู้ชายนี่ก็ได้นะครับผมก็ให้ไปหา Oracle ครับไปขอให้เขาต่อก็ได้นะครับผมเพียงแต่พอเราต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถใส่ costume Miko ได้นะครับผมเราต้องไปใส่ costume ของพระตัวอื่นแทนนะครับพระเพศชายเอานะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับซึ่งไหนๆก็เลือกแล้วเนี่ยถ้าอยากจะเป็น Miko นะครับผมเริ่มต้นก็ให้แนะนำเป็นเพศหญิงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจะสะดวกกว่านะครับจะได้ไม่ต้องลำบากเรื่อง costume ที่ตามมาด้วยนะครับ โอเคครับผมหลักๆเลยนะก็คือบิวนี้นะครับผมก็จะผ่านเป็น Cleric 2 Daidobi 3 Miko 1 Pet Doctor 2ครับ อันนี้ก็คือบิวของ Miko นะครับเป็นบิวที่ดึงประสิทธิภาพ ให้ Miko ออกมาได้เต็ม 100% นะครับเอาละครับ ว่าแล้วเริ่มกันเลยครับผม สิ่งแรกที่เราพูดถึงคือการลง stat ครับ stat ของ Miko ลง full int ครับผมลง int เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ ค่า int ในการโจมตีด้วย นะครับผมดังนั้นก็ ถามว่าถ้าเกิดพี่ครับผมกลัวตายลงค่า con เท่าไหร่ดีครับประมาณสัก50ก็พอแล้วจ้ะน้องจ๋าน้องเป็นพระนะครับผมมั่นใจว่าน้องไม่น่าจะพลาดท่าตายง่ายๆนะครับผมมาอุตส่าห์มาเป็นพระทั้งทีนะครับผมโอเคนะครับ ว่าแล้วเริ่มต้นเลยนะครับผมเราจะมาหยอด skill กันดีกว่านะครับผมเอาละ Cleric 2นะครับผมขอเริ่มทีเดียว2เลยนะครับ2 Cleric ถ้าเกิดเราเป็น Cleric 2นะครับผมเราจะได้อะไรบ้างครับเราจะได้ heal ครับ up เต็ม10นะครับผมเคียวอีก10นะครับแล้วก็ safety zone กับ ดี ไว ไม้ up อย่างละ5ครับ โทษทีเกิน5แล้วครับผมแต่ถ้าเกิดอนาคตนะครับผมบอกพี่ครับผมอยากได้ skill ระบำคากุระด้วยนะครับก็ไม่ยากครับผมก็ให้ลด safety zone ลง1นะครับผมแล้วก็ให้มา up ตรงที่ invisible นะครับหายตัวนะครับ ครับผมเฟสนี่ก็รับประกันครับผมทีนี้น้องก็สามารถหายตัวและก็เต้นได้อย่างสบายใจนะครับผมแต่ ต้องอธิบายเรื่องเทคนิคนิดนึงนะครับผมว่าถ้าเกิดใครคิดจะใช้ skill เต้นของ Miko ขึ้นมาเนี่ยครับผม แนะนำการเข้าจังหวะให้ถูกต้องด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยอธิบายตอนช่วงรีวิว skill Miko กันละกันนะเดี๋ยวผมจะอธิบายเทคนิคด้วยว่าต้องเข้าจังหวะไหนนะครับผมถึงจะไม่โดนลูกหลงจากการที่เขาตะลุมบอลนะครับโอเคครับว่าแล้วก็ ต่อเลยครับผมมาตรงที่ R3 นะครับผม R3 เนี่ยครับผมเราก็จะเป็น Dedobi ครับ Dedobi นะครับผมก็จะเป็นอาชีพ ช่างไม้แกะสลักนะครับผมโดยอาชีพนี้ต้องใช้ควบคู่กับ item ที่ต้องซื้อจาก master ด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นอาชีพนี้นะครับผมเราจะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับผมเราต้องไปซื้อ item จาก master มาก่อนนะครับผมว่าและ skill แต่ละ skill เนี่ยเขาจะขอไม้ชนิดแตกต่างกันไปนะครับผมดังนั้นใครชอบ skill ไหนนะครับผมกรุณาซื้อ item ไม้จาก master Dedobi master เนี่ยครับผมตุนมาด้วยนะครับประมาณว่าหลายท่านคือเป็นแล้วเสร็จปุ๊บลืมไม่ได้ซื้อ item กลับมาใช้ skill ไม่ได้เลยนะครับผมก็ ยวยซวยไปครับต้องเดินกลับไปซื้อเอานะครับ ต่อมาครับผมเป็น Dedobi เราเป็น3เลยแล้วกันนะผมอธิบายรวดเดียวดีกว่านะครับผม อย่างแรกครับผม skill แรกนะครับผมก็คือ skill เปิด warp ครับ ซึ่ง skill นี้นะครับผมน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคนขอ warp นะครับผมก็ถ้าเกิดใครเจอถ้าเกิดประมาณว่าใครที่ชอบขอ warp นะครับผมมองกันเลยครับ Miko วิ่งผ่านเมื่อไหร่นะ วิ่งไปหาเลยครับผมบอกเธอขอ warp หน่อยสิเราอยากไปดัน80เธอขอ warp หน่อยสิเราอยากไปดัน40 140เธอขอ warp หน่อยสิเราอยากไปดัน260ครับก็ตามสบายนะครับผมแต่ถ้าเกิดเขาไม่ให้ก็อย่าไปว่าเขานะเพราะเนื่องจากเราไม่มีปัญญาวิ่งไปเองนะครับผมก็ประมาณนี้ไปนะครับโดย skill นี้เราสามารถเปิด warp ครับผมแล้วก็ไปส่งที่ไหนก็ได้นะครับผมตามจำนวนที่เขาอยากจะพาเราไปนะโอเคครับ ต่อมาครับผมรูปปั้นต่อมานี่คือจะเป็นรูปปั้นที่ตัวนี้นะครับผมจะลดในการใช้ skill เรานะครับผมแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ลดในการใช้ SP นะครับผมแล้วก็ทำให้ SP Recovery ของเราสูงขึ้นครับ ซึ่งถ้าเกิดยิ่งเรา up level ขึ้นสูงเท่าไหร่นะครับผมมันจะยิ่งลดในการจ่าย SP สูงขึ้นตามเท่านั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะเวลาของรูปปั้นให้อยู่นานขึ้นนะครับผมซึ่งตรงส่วนนี้มันจะเป็นการ safety SP ของปาร์ตี้ของเราได้เต็มที่เลยครับดังนั้น up เต็ม 15 ไปได้เลยครับ นะครับผมก็แน่นอนครับผมใช้ไม้นะครับแนะนำไปซื้อไม้ติดมาด้วยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผม skill อันนี้ก็คือ up เต็ม15 ไปเลยครับต่อมาครับผม เป็นรูปปั้นเพื่อลดในการ cooldown นะครับผมแล้วก็ลด speed move ของ monster ที่อยู่ในระยะนะครับซึ่งถ้าเกิดเรายิ่ง up เท่าไหร่นะครับผมมันจะยิ่งลด speed move ของ monster ขึ้นเท่านั้นนะมันไม่ได้ช่วยในการลด cooldown ครับดังนั้นถ้าเราจะ up จริงๆนะครับผม up แค่5ครับผมทำไมถึง up แค่5ระยะส่งผลของรูปปั้นนะครับผมกับตัว cooldown มันพอดีกันครับดังนั้นก็เลยคิดว่า พอๆกันเอาแค่ให้มันอยู่ในสนามก็พอเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือลด cooldown ครับพอรูปปั้นมันแตกปุ๊บเราก็สร้างใหม่ทันทีจะได้ไม่เสียหายนะครับผมถ้าเกิดเราอัพเลเวล5เนี่ยมันจะอยู่ได้50วินะครับ cooldown 47วิห่างกัน3วินะครับผมก็แค่นี้ก็น่าจะช่วยปาร์ตี้ได้เหลือเฟือแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็คือเอาที่แกะสลักนะครับผมตอกใส่ monster นะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการโจมตีสาย Physical Attack ซึ่งมันไม่ใช่เหมาะกับสายของเรานะครับผมดังนั้นจึงไม่แนะนำให้อัพนะครับข้ามไปได้เลยนะครับต่อไปสุดโกงนะครับผมของสายนี้ครับผมก็คือรูปปั้นนกฮูกนะครับซึ่งรูปปั้นนกฮูกเนี่ยครับผมมันจะเป็นอะไรที่โจมตีนะครับผม ก็คือ โจมตีใส่ monster นะครับผมพ่นควันใส่วืดวืดวืดซึ่งแรงมากครับผมก็เมื่อก่อนมันถึงแม้มันจะโดน ลดความโหดลงไปแล้วนะแต่มันก็ยังโหดอยู่ดีและพึ่งพาได้นะครับผมดังนั้นเชิญครับอัดเต็ม10ไปเลยครับ แล้วครับผมต่อมานะครับผมก็คือ skill เสานี้เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับมันเป็นเสาเฉพาะทางครับผมก็คือถ้าเกิดเราตั้งเสานี้นะครับผมมันจะทำให้ monster เด็ดติดสถานะ silence ครับผมก็ไม่สิก็คือสถานะใบ้ครับคือมันจะไล่เวทไม่ได้นะครับผมซึ่งมันเป็นเฉพาะทางก็จริงแต่ถ้าเกิดไปอยู่ในถูกจุดถูกที่ถูกทางนะครับผมเป็นอะไรที่โหดมากครับดังนั้นอัพเต็ม10ไปได้เลยครับ แต่เกิดคิดอะไรมากมายอัพ4ก็ได้นะ คือ9วินะครับผมอยู่ได้39วินะครับ cooldown 30 92วิคือมันเป็นอะไรที่โหดนะครับผมเพราะว่ามันทำให้สถานะติดใบ้เนี่ยถ้าเกิดไปอยู่ในกลางดง monster สายเวทนะครับผมแทบจะทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับ ละเราก็ฟาร์มสบายเลยครับช่วงนั้นนะครับต่อมาครับผมรูปปั้นอมตะครับผม ซึ่งรูปปั้นนี้นะครับผมพอสร้างขึ้นมาเนี่ยหลายท่านอาจจะงงนะครับผมคือมันจะมีวงกลมวงเวทเนี่ยรอบๆตัวรูปปั้น3วงนะให้เราวิ่งรอบรูปปั้นนะครับผม วิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับ นะครับวิ่งตามเข็มนาฬิกาไปวนครบนะครับผมเราก็จะได้อยู่ในสถานะอมตะครับซึ่งถ้าเกิดเราอัพเต็ม15เนี่ยไอ้ตับเต็ม5เนี่ยเราจะอยู่ในสถานะอมตะ18วิครับผมซึ่งก็เยอะนะครับผมมันเป็นรูปปั้นที่เรียกว่าช่วยปาร์ตี้ได้เยอะมากคือถ้าเกิดใครเห็นไดโดบี้สร้างตัวนี้ขึ้นมานะวิ่งไปหาเลยครับผมรับประกันว่าสุดยอดแน่นอนครับ นะครับผมซึ่ง skill ของไดโดบี้ที่เราลงจะยิงก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมหลักๆเลยนะ ซึ่งก็อันนี้ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอัพแตกต่างกันประมาณนี้นะครับเพราะว่านี่คือจะเป็นการลักษณะแบบดึง skill ของไดโดบี้ได้ครบทุกอย่างนะครับโอเคครับผมทีนี้เป็น R6 แล้วนะครับผมก็ถึงเวลาที่เราต้องกระเสือกกระสนไปเป็น Miko นะครับผมก็ได้เวลาไปเก็บดวงวิญญาณมาแล้วครับซึ่งเป็นอะไรที่ทรหดอดทนมากครับผมต้องยอมรับเลยนะครับว่าทุกท่านที่อุตส่าห์ลงทุนไปฝ่าเอามานี่ก็ยังอุตส่าห์ไปหามาครบเลยนะแล้วก็เป็นกันเยอะมากด้วยแฮะโอเคว่าแล้วซิก Miko มี skill อะไรบ้างนะครับผมปัดรังควานครับผมก็คือจะเป็นลักษณะแบบรักษา curse นะครับผมซึ่ง skill นี้เราจะไม่อัพนะครับสาเหตุทำไมเราถึงไม่อัพเราจะไปใช้ skill รักษา curse ของเพจด็อกเตอร์แทนครับผมดีกว่าเยอะเลยนะดังนั้นเราจะไม่เสียแต้มเพื่อมาให้กับปัดรังควานนี้มานะครับ ต่อไปกวาดพื้นครับผมกวาดพื้นนะครับผมก็จะเป็นพวกทำให้ Magic Circle นะครับผมส่งผลแรงขึ้นนะครับผม นะครับก็แนะนำนะครับผมอัพประมาณ4นะครับทำไมถึงอัพ4นะครับผมอยากให้1แต้มเนี่ยมาลงที่ระบำคากุระนะครับซึ่งระบำเนี่ยก็คือจะส่งผลให้โจมตีกับเพื่อนในปาร์ตี้ระยะใกล้เคียงนะครับผมช่วยได้เยอะเลยนะครับเพียงแต่ระหว่างที่เราไล่เนี่ยนะครับผมเราจะไม่สามารถโจมตีได้เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เราจะไล่ลำโชว์ความงามข้างๆอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตอนนั้นเราโดนศัตรูโจมตีเมื่อไหร่คือมันจะหยุดทันทีนะ อ่ะอันนี้ก็เอาอัพไว้แค่1ก่อนนะครับ โอเค ฮามายะครับผมก็คือจะเป็นการปาศรลงไปพื้นนะครับผมพอปาปากศรพื้นงานปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ก็ศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับผมก็จะโดน damage นะครับผมยิ่งถ้าเกิดเป็น type Devil นี่คือจะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับผมก็จะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะอันนี้อัพเต็ม5เลยครับ ครับผมแล้วก็ตามสุดท้ายด้วยการตบมือครับแปะแปะขึ้นมานี่นะครับผมจะทำให้ skill ของการพวกรูปปั้นนะครับผมอยู่นานขึ้นตามส่งผลเลยนะครับก็แนะนำนะครับผมเป็นอะไรที่โหดมากครับผมเพราะว่ามันทำให้พวกรูปปั้นที่เราตั้งก่อนหน้านี้ครับผมพอเราปั้นรูปปั้นของเดโรบี้สร้างเสร็จขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ตบมืออธิษฐานนะครับผมต่อหน้ารูปปั้นพวกนี้ พวกรูปปั้นพวกนี้ก็จะส่งผลนานขึ้นครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้คู่กับพวกรูปปั้นที่เป็นอมตะประเภทนี้นะก็คือมัน cooldown 80 วิใช่ปะครับแล้วมันอยู่ส่งผลได้แค่30 วิเนี่ย เราก็ปั้นรูปปั้นนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมจากนั้นก็ตบมือแปะแปะปึ้มปึ้มนะครับมันจะเพิ่มไปอีก25 วิครับผมก็กลายเป็นรูปปั้นเนี่ยสามารถอยู่ได้55 วิครับ ก็ส่งผลนานขึ้นมากเลยเรียกว่าเราสามารถวนรูปปั้นได้2รอบเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ขยายนะครับผมหรือถ้าเกิดใครอยากจะไปตบให้ใส่รูปปั้นพวกนี้ก็โอเคทำได้เหมือนกันครับผมซึ่งก็โหดทั้งนั้นน่ะซึ่งแต่ปกติเขาจะมาตรงทางนี้มากกว่าเพราะว่ามันทำให้เราเป็นอมตะ ใช่ไหมมันก็ทำให้เราสามารถวนกลับมาขอพอรูปปั้นได้เรื่อยๆครับผมมันก็เป็น combo ที่เรียกว่าใช้ได้นะครับเรียกว่าสร้างกันเลยแหละโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น combo นะครับโอเคเรามานั่งคุยเรื่องเกี่ยวกับระบำคากุระนะครับผมระบำคากุระครับผมมันเป็นสถานการณ์ buff ให้กับปาร์ตี้ได้ดีมากนะครับผมก็คือจะเป็นวาง อาณาเขตของเรานะครับซึ่งภายในอาณาเขตเนี้ยก็ทำให้เราอยู่ในสถานะเรียกว่า buff ให้กับทีมนะครับเพียงแต่พอเรากดใช้ skill ขึ้นมาเนี่ยครับผมมันจะเต้นและมันจะสูบ SP เราอย่างมหาศาลนะครับสูบหนักมากดังนั้น ถ้าเกิดใช้ให้คุ้มนะครับผมส่วนใหญ่ก็คือเราจะลดการค่าใช้จ่าย SP ก่อนนะครับผมเพื่อความสบายใจนะครับ พอใช้เสร็จปุ๊บขึ้นมานะก็ อันนี้ครับผมก็คือให้เราเลือกเอานะครับผมว่าซึ่งปกติแล้วเนี่ย ในบิวนี้นะครับผมก็คือเขาจะกาง safety zone ก่อนนะครับผมหรือไม่ก็จะ fake ก่อนนะครับผมแต่ fake นี่คือต้องใช้ก่อนที่จะเข้าไปร่วมบู๊กับเขานะถ้าเกิดเราไปใช้ก่อน ใช้ตอนที่บู๊แล้วเนี่ยก็คือมันจะไม่ได้ครับ ดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอยากจะเต้นอย่างปลอดภัยนะครับผมก็คือหายตัวก่อนเลยครับผมหลังจากนั้นก็ไปเต้นนะครับแล้วเราก็จะรอดนะครับแต่ถ้าเกิดเราขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปปั้นรูปปั้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วก็มานั่งหายตัวเนี่ยคือมันจะไม่ได้ครับผมศัตรูมันเห็นตัวเราแล้วล่ะซึ่งค่อนข้างจะใช้ไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดใช้ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดกดใช้ได้ไหมกดใช้ได้ครับแต่ใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันหายตัวก็โอเคแต่ถ้าเกิดใช้เสร็จปุ๊บแล้วมันไม่หายก็แปลว่าศัตรูเห็นเราแล้วเราก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ขึ้นมาทำไงครับผมเราก็กาง safety zone ครับแล้วก็ ลำไปเลยครับจากนั้นเราก็ตามสบายครับ ใครเนี่ยลำใกล้ๆเพื่อนเราก็ทำได้นะครับผมศัตรูไม่ยุ่งกับเราอยู่แล้วนะครับแถมเพื่อนก็มี safety zone อยู่ใกล้ๆมอนเพื่อนก็อาศัย safety zone น่ะในการตีมอนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะตามใจชอบนะครับมันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเลยอัพแค่1นะครับผมเพราะว่าไม่ส่งผลกับเราเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้ skill นี้ให้เต็มที่นะครับผมก็คงต้องผ่านไปเต๋านะครับเพราะเต๋าจะมียานหายตัวยานหายตัวน่าจะเป็นอะไรที่ work มากครับผมใช้กับ Miko ได้ดีนะ อ่ะต่อมาเลยครับผมเป็น R7 ครับผม Plague Doctor เลยจ้า พอขึ้นมา skill นี้พอคลาสนี้นะครับผมเราจะเริ่มโจมตีได้แล้วนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ skill นี้จะแรงตามค่า INT ของเราอยู่แล้วนะครับซึ่งไอ้พวกนี้ก็มันก็โจมตีไปเรื่อยๆของมันอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเรามาทาง INT นะครับผมเราก็จะแน่นอนครับ skill ที่เราต้องอัพนะครับผมของสายเพจนะครับผมก็มีเผาไฟครับอัพเต็ม10นะครับผมแล้วก็พ่นควันฆ่าเชื้อนะครับอัพเต็ม5สองท่าที่เป็นท่าโจมตีหัวใจหลักของสาย หมอกาเลยนะ แล้วครับผมต่อมา skill ทำให้ติดไม่ติดสถานะ debuff นะครับผมหรือพวกติด curse เนี่ยก็อัพเต็ม5นะครับ แล้วก็ตามด้วย พ่นควันฆ่าเชื้อนะครับผมอันนี้อัพแค่1ก็พอนะครับต่อมาครับผมอีก9แต้มนะครับผมก็แนะนำนะครับผมให้ดู skill แพร่ระบาดนี้นะครับเป็น skill ที่ส่งผลให้ขยาย curse นะครับผมให้โจมตีศัตรูโดยรอบซึ่ง skill เนี้ยครับผมมันจะไปทำ combo กับเผาไฟกับ พ่นควันนะครับ2 skill นี้เป็นหลักเลยดังนั้นจะส่งผลนานแค่ไหนนั้นก็คืออยู่ที่เป้าหมายครับผมว่าเราอยากให้โดนกี่เป้าหมายยิ่งอัพเยอะยิ่งโดนเป้าหมายเยอะครับก็ตรงส่วนนี้ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของตัวเรานะครับว่าจะเอาอะไรเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดบางท่านนะครับบอกพี่ผมชอบไปปาร์ตี้ทีไรเพื่อนแม่งปาร์ตี้แม่งลากมาหมดห้องเลยเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก6นะครับผมก็คือ monster ประมาณ15ตัวนะครับประมาณนี้ซึ่งถามว่ามันก็นานๆทีต้องบอกนานๆทีนะที่ห้องนั้นจะมี monster เยอะถึงประมาณสักต้องอัพถึงเลเวล7ครับผมคือ17ตัวนี่คือมันเยอะมากๆครับผมมันคือต้องลากมาหมดห้องนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะซึ่งปกติเนี่ยผมจะอยู่ประมาณสัก6นะครับผมเป้าหมาย target 15ตัวนี่ก็เยอะแล้วครับโดย3แต้มที่เหลือคือจะมาอัพ heal นี่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นคาถา heal ที่ Recovery ได้โหดมากครับผมเพิ่มได้ไวมากๆเลยนะเพียงแต่ มันใช้ได้แค่เป้าหมายเดียวนะครับผมข้อเสียมหันเลยนะครับส่วนใหญ่ก็คือหมอแกจะใช้คนเดียวนะครับผมแกจะเอาของแกนะแต่ถ้าเกิดบางครั้งคือเลือดแกเต็มอยู่แล้วแต่มีเพื่อนใกล้ตายอยู่เนี่ยแค่ให้เพื่อนอันนี้รับรองเลยครับผมช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดประมาณพี่ครับเอาแค่2ก็พอแล้วที่เหนือยงนี่ได้ไหมได้ครับตามสบายเลย ต่อมานะครับผม skill ที่ไม่นิยมไม่อัพครับผมก็คือ skill หน้ากากนะครับถามว่าทำไมถึงไม่เอาอัพหน้ากากนะครับผมทั้งที่มันป้องกัน curse ได้นะพี่และแถมใส่สบายด้วยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องคือมันกัน curse rank 1 level rank 2ได้ 100% rank 3 80% ทำไมถึงไม่อัพล่ะครับก็เรามี skill นี้อยู่แล้วครับผมป้องกัน curse rank 1 rank 2แล้วก็ rank 3เรียบร้อยแล้วแถมพวกนี้ 100% นะครับผมไอ้นี่ใช้ได้ทั้งปาร์ตี้นะครับผมคือไอ้เนี่ยมันกันได้แค่เราคนเดียวไงครับมันก็เลยคิดว่าไม่ work ครับผมก็เลยเอาสลับให้ปาร์ตี้ดีกว่านะครับให้ปาร์ตี้เลยเพราะต่อให้เราอยู่คนเดียวเราก็คงอยู่ไม่ได้ครับลงดันแล้วไปเราเก่งคนเดียวก็เอาไม่รอดนะครับต้องช่วยปาร์ตี้ด้วยนะครับก็เลยแนะนำอย่างนี้จะ work กว่า นะครับผมโอเคครับผมอันนี้ผมก็มารีวิว build ของ Miko นะครับผมอันนี้ก็คือเป็น build ที่ ทุกท่านนะครับผมที่อยากเป็น Miko แล้วก็ดึงให้ Miko นี่เก่งเต็มที่ 100% เนี่ยหนักๆเลยเนี่ยก็จะมาแนวนี้นะครับผม นะครับก็วันนี้ก็คงจะรีวิวแค่นี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับงั้นพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็คงรีวิวแค่นี้งั้นบ๊ายบายครับสวัสดีครับ